สวัสดีค่ะ FC ที่เคารพทุกท่านนะคะป้าแมวไม่ได้ไปหายไปไหนเนาะพี่พรทิพย์ป้าแมวไปถือศีลเพิ่งกลับมานะคะ
ค่ะ
FC บอนสีหรือหัวบอนสีที่ป้าแมวยังไม่ส่งนะคะเดี๋ยวป้าแมวจะส่งให้วันนี้เอ๊ะไปรษณีย์เห็นว่าหยุดพี่พรทิพย์
หยุดพรุ่งนี้พี่แมว
หยุดพรุ่งนี้
ใช่
หยุดยาวเลย
หยุดพรุ่งนี้แล้วก็เปิดวันเสาร์ครึ่งวัน
เปิดวันเสาร์ครึ่งวันเนาะนี่นะคะ
ใช่
FC เป็นการหยุดของไปรษณีย์นะคะแต่ป้าแมวก็จัดส่งให้วันนี้นะคะ FC ที่ยังค้างๆอยู่เนาะขอแจ้งข่าวก่อนนะคะก็ต้องกราบขอโทษ FC ทุกท่านนะคะค่ะวันนี้พามาชมบอนสีสวยๆบ้านพี่พรทิพย์ค่ะนี่เลยค่ะเบอร์โทรก่อนจ้า โทร add ไลน์หาพี่พรทิพย์ค่ะวันนี้พี่พรทิพย์มีโปรอะไรบ้าง
มีโปร5ต้นส่งฟรีค่ะพี่แมว
อ๋อ5ต้นส่งฟรีแล้วแถมยังมีแถมไม้ค้ำด้วย
ไม้ค้ำบอลค่ะ
นี่นะคะแถมไม้ค้ำบอนด้วยนะคะ FC ได้ไปบ้านละ
4ก้าน
4ก้านนะคะ FC ไม้ค้ำบอนสวยๆเลยนะคะ
ค่ะ ถ้ารับ5ต้นส่งให้ฟรีแต่ถ้ารับ10ต้นส่งให้ฟรีแล้วแถมอีก1ต้น
และดัง อ๋อแถมอีก1ต้นนะคะถ้า10ต้นส่งฟรีแถมอีก
ค่ะ 1 ต้น
1 กระถาง
ค่ะใช่แล้วก็แถมไม้ค้ำบอล1
แถมไม้ค้ำบอนด้วยนะคะแล้วถ้าซื้อไม่ถึงล่ะ
ไม่ถึงก็ค่าส่ง ไม่ถึงก็แถมไม้ค้ำบอล
จ้ะ
ค่ะแล้วก็ถ้า5ต้นขึ้นไปก็ส่งฟรีแต่ถ้าไม่ถึงค่า5ต้นก็ค่าส่งเหมา50 บาท
จ้ะ
ทั้งโอนและปลายทางค่ะ
ได้ค่ะเรามาเริ่มดูบอนสีที่สวยกันเลยจ้ะ
ต้นนี้จะเป็นหลวงตาเมืองค่ะพี่แมวหลวงตาเมืองเอาไปอยู่ที่80 บาทค่ะ
จ้ะนี่นะคะแล้วต้นนี้ละจ้ะ
อันนี้หนุมานตัว9ค่ะ
จ้ะ
หนุมานตัว9เอาไปอยู่ที่350 บาทค่ะพี่แมว
จ้ะมีทั้งหมด3กระถางค่ะ
ใช่ค่ะอันนี้จะเป็นธิดาวาลินค่ะพี่แมว
จ้ะ
ค่ะธิดาวาลินเอาไป100 บาทจ้า
จ้ะแล้วต้นนี้ล่ะคะ
มนบางแสนค่ะ150 บาทค่ะ
จ้ะ
รัตนสิน50 บาทค่ะพี่แมว
จ้ะ
ลูกไม้
ลูกไม้เท่าไหร่จ๊ะ
50 บาทค่ะพี่แมว
จ้ะ ต้นนี้
โชคล่ำซำค่ะด่างพาเทลเลยค่ะพี่แมวค่ะเอาไปอยู่ที่70
จ้ะ
บาท
ต้นนี้ค่ะ
คุณหญิงทองม้วนค่ะเอาไปอยู่ที่70 บาทค่ะพี่แมว
จ้ะมาต้นนี้จ้ะ
ลูกไม้ค่ะ เอาไปอยู่ที่70 บาท
จ้ะต้นนี้ค่ะ
อันนี้จะเป็นซับลุ่งโลดค่ะพี่แมวอยู่ที่100 บาท
มี2กระถางไหม
อันนั้นจะเป็นวังสำราญค่ะพี่แมว 100 บาทค่ะ
จ้ะ 100 บาทค่ะ
นาราทัศน์ค่ะ70 บาท
มี2กระถางค่ะ
ค่ะ อันนี้จะเป็นลูกไม้ค่ะลูกไม้ใบไผ่อยู่ที่70 บาทค่ะพี่แมว
จ้ะต้นนี้ค่ะ
อันนี้จะเป็น ซับพนมค่ะพี่แมวค่ะมีหน่อแล้ว
จ้ะ ค่ะ
เอาไปอยู่ที่150 บาทค่ะ
จ้ะต้นในค่ะ
กุศามณีค่ะ100 บาทจ้า
จ้ะต้นนี้ค่ะ
ทองสยามค่ะพี่แมวไป250 บาท
สวยๆเลยนะคะ FC มี2กระถางค่ะมาด้านนี้เลยจ้ะ
ใช่ ธิดาสวรรค์100 บาทค่ะ
จ้ะ
อันนี้จะเป็นเทพจุติค่ะพี่แมวเอาไป100 บาทค่ะณเมืองโนนเอาไปอยู่ที่70 บาทค่ะพี่แมว
ค่ะ
อันนี้จะเป็นอะไรนะกำปั่นทองค่ะเอาไป100 บาท
มี 2กระถางนะคะ
ค่ะ
ต้นไหนหนูนี่เนะ
เทพอัศราพี่แมวค่ะ
เท่าไหร่
100 บาทจ้า
จ้ะมาด้านนี้จ้ะ
อินทรชิตค่ะพี่แมว50 บาท
จ้ะมีทั้งหมด4กระถางค่ะ
ค่ะ อสูรอินทาค่ะเอาไป50 บาทค่ะพี่แมว
จ้ะต้นนี้ค่ะ
นกอัสดายุค่ะ50 บาท
จ้ะต้นนี้ค่ะ
อันนี้ตะเภาทอง50 บาทค่ะ
ค่ะด้านนี้ค่ะ
ค่ะตะเภาทองมีอยู่ 3 กระถาง
นะ อ๋อจ้ะ
อันนี้ปีกหงค่ะเอาไปอยู่ที่50 บาทค่ะ
จ้ะต้นนี้ค่ะ
พญาหงส์อยู่ที่50 บาท
จ้ะมาด้านนี้ค่ะ
อันนี้จะเป็นอะไรนะพี่แมวหนูก็ลืมชื่อ เทพเทวาค่ะเทพเทวาอยู่100
จ้ะ
บาท
จ้ะด้านนี้ค่ะด่างสวยๆเลย
ดาราจักรวาลค่ะ150 บาทค่ะ
จ้ะ
สีกาญจนาเอาไปอยู่ที่50 บาทค่ะพี่แมว
ค่ะ
อสงไขย50 บาท
จ้ะ
มณีล้อมเพชรอยู่ที่100 บาทค่ะพี่แมว
มี 2กระถางนะคะ
ใช่ด่างสวยนะคะ
ต้นนี้ค่ะ
พรหมพิมานค่ะ100 บาท
นายทองเหม็นจ้ะ
50 บาทค่ะพี่แมว
นี่นะคะมีทั้งหมด5กระถางจ้ะ
วิมานดิน100 บาทจ้า
ต้นนี้ล่ะคะ
ดาริกา100 บาทค่ะพี่แมว
ต้นในค่ะ
อันนั้นจะเป็นขุนรัตนาวุฒิค่ะ150 บาท
จ้ะมาด้านนี้ค่ะ
เทพ คีรีค่ะพี่แมว 100 บาทจ้า
จ้ะ จะเป็นฟอร์มกอเลยใช่ไหมพี่พรทิพย
ด่างแล้วนะใช่
์ สวยมากค่ะต้นนี้จ้ะ
อันนั้นจะเป็นกาบพิพัฒน์พงศ์ค่ะ100 บาท
จ้ะต้นนี้ค่ะพี่พรทิพย์
หนุมานสืบมัคคาค่ะ100 บาทค่ะพี่แมว
ต้นในนะจ๊ะสวยจัง
พรกินนารีค่ะ100 บาทค่ะพี่แมว
จ้ะเอามาถึงต้นนี้ค่ะ ใบเขาเสียหน่อยนะคะ
ใช่ อรุณชนะค่ะเอาไปอยู่ที่100 บาทค่ะพี่แมว
จ้ะ มาต่อได้ตรงนี้เลยพี่พรทิพย์สวยๆเลย
เพชรพันล้านค่ะเอาไปอยู่ที่70 บาทค่ะพี่แมว
จ้ะนี่เป็นฟอร์มกอล่ะ
อันนั้นไอ
ทศกัณฐ์ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ70 บาท
จ้ะต้นนี้จ้ะ
ขุนศรีคชคงค่ะ 100 บาทค่ะ
เท่าไหร่ จ้ะอันนี้ล่ะหนู
เหมือนกันค่ะพี่แมว
จ้ะมีสองฟอร์มกอนะคะ
อันนี้จะเป็นเมืองพาสารค่ะเอาไป50 บาท
ผีเสื้อสมุทร
เอาไป70 บาทค่ะ
ฮกหลงค่ะ
ฮกหลงเอาไปอยู่ที่70 บาทค่ะพี่แมว
ต้นนี้ล่ะคะ
อันนี้ลายสือไทยค่ะเอาไป50 บาท
จ้ะมีทั้งหมด2กระถางนะคะลายสือไทยไก่ตัวงามจ้ะ
ไก่ตัวงามเอาไป70 บาทค่ะพี่แมว
ด้านนี้นะคะฮกหลงราคา50 บาทจ้ะ
ค่ะอยู่ในกระถาง
อันนี้ล่ะ ในกระถาง
6 นิ้วนะคะพี่แมวค่ะเอาไป50
จ้ะ6นิ้วจ้ะ
บาทมีอยู่5กระถางค่ะ
จ้ะ มี5 กระถางจ้ะต้นนี้ล่ะคะ
อันนี้ก็เอาไป70 บาทค่ะหนูลืมชื่อ
สอพิญญาไหม
น่าจะใช่พี่แมว
จ้ะ
อันนี้นารายณ์อวตารค่ะพี่แมวเอาไปอยู่ที่70
จ้ะ
บาท
จ้ะมาด้านนี้เลยค่ะ
อันนั้นจะเป็นดาบพระนเรศวรค่ะเอาไปอยู่ที่70 บาทค่ะพี่แมว
จ้ะต้นนี้ล่ะคะ
สีพนมรุ้งค่ะเอาไป70 บาท
ด้านในค่ะ
สืบมัคคาค่ะเอาไปอยู่ที่อันนี้กระถาง4 นิ้วเอาไปอยู่ที่70 บาทค่ะพี่แมว
จ้ะ ชมพูทวีป
ชมพูทวีป50 บาท
จ้ะต้นนี้ล่ะคะหนู
อันนี้จะเป็น
ชื่ออะไรเอ่ย
ชะเท้าจตุรพักษ์ค่ะพี่แมวด่างมาแล้วเอาไปอยู่ที่70
จ้ะ
บาทค่ะพี่แมว
จ้ะมีทั้งหมด3กระถางค่ะมาด้านนี้ค่ะ
อันนี้จะเป็น
ยอดมงกุฎไหมเรียกอะไร
ใช่ยอดมงกุฎเอาไปอยู่ที่70 บาทค่ะพี่แมว
จ้ะต้นในล่ะคะ
ต้นในเป็นมายาลาบไล่มนค่ะพี่แมว
จ้ะ
ค่ะเอาไปอยู่ที่100 บาทจ้า
ค่ะ
อะไรนะอันเนี้ย
ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้
ลืมชื่อพี่แมว
<laughs> เอาลืมชื่อ
เอาไป70 บาท
จ้ะจ้ะ
ค่ะ
มาด้านนี้ค่ะ
อันนี้สีรามเทพค่ะ100 บาทจ้า
จะมีทั้งหมด3กระถางค่ะ
ค่ะ พานทะเล100 บาทค่ะ
จากต้นไหนละคะ
พันท้ายนรสิงห์ค่ะพี่แมว100 บาท
ต้นนี้ค่ะ
หนุมาน เชิญธงค่ะ100 บาทจ้า
จ้ะมาด้านนี้ค่ะ
สีบุรีรัมย์เอาไป50 บาทค่ะพี่แมว
จ้ะแล้วต้นนี้ละคะเนี่ย
อันนี้น่าจะเป็นอะไร มหายมยักษ์ค่ะเอาไป70 บาทค่ะพี่แมว
จ้ะต้นนี้ค่ะ
สุนทรภู่70 บาทค่ะ
สุดปรารถนา
นางสวาห้า
เหรอ
<laughs> เอาไป70 บาท
เนี่ยแย่เอาพี่พรทิพย์มั่งได้ว่าป้าแมวจำไม่ได้สักที
พญาหงส์
สวยจัง
ค่ะพญาหงส์100 บาทกระถาง 5.5 นิ้วค่ะ
มีทั้งหมด3กระถางค่ะ100 บาทนะคะพญาหงส์
อันนี้พญาสุรเสนค่ะพี่แมวค่ะเอาไป
จ้ะ
มีลูก2 ต้นนะเนี่ย
เท่าไหร่เอ่ย
เอาไป100 บาท
จ้ะแล้วต้นในละสวยๆนะ
อันนั้นหนูลืมชื่อพี่แมว
เอาขายไปลืมชื่อก็ขายได้
ค่ะเอาไป150 บาทค่ะ
จ้ะเอาต้นนี้ค่ะ
อันนี้ วิรุณมุกค่ะพี่แมวเอาไป150
จ้ะ
บาทค่ะ
จ้ะ ต้นนี้ล่ะ
ยักษ์รณพักค่ะ100 บาท
จ้ะต้นนี้
อันนี้เป็นอะไรนะ
วิชุดาหรือสุชาดาไม่ใช่เนาะ
ไม่ใช่พี่แมวนาลีบุรพาค่ะเอาไป100
เท่าไหร่เอ่ย
บาทจ้า
ต้นนี้ค่ะ
ไออะไรนะเท้าคนทันค่ะเอาไป150
จ้ะ
บาท
จ้ะ
อันนี้70 บาทหมดเลยพี่แมว
มาด้านนี้นะคะพี่พรทิพย์เอ่ยชื่อเลยค่ะราคา70 บาททุกกระถางค่ะ
สุชาดาค่ะ
สุชาดา
นางรากสด
นางรักสดเทวี
มณีเมขลา
มณีเมขลา
เก้าทับ
เก้าทับ
เบญจรงค์น้ำทอง
เบญจรงค์น้ำทอง
เพชรเมืองนนท์
เพชรเมืองนนท์
นาลีบูรพา
นาลีบุรพา
ยักษ์ตีเมฆ
ยักษ์ตีเมฆค่ะ
ค่ะอันนี้หริบุญชัย
หริอุนชัย
มนกิติยา
มนกิติยา
แล้วอันนี้จะเป็น
อะไรเอ่ย
ไอ้นินอายาลา
นินอายาลาที่ป้าแมวเอ่ยชื่อมาเนี่ยด้านนี้คือ70 บาททุกกระถางนะคะ FC
ค่ะ อันนี้จะเป็น พญานาคราช
จ้า
นางยักษ์ประทูตทันค่ะพี่แมว
จ้า 70 บาท
อันนี้จะเป็นเรื่องพระนารายณ์
70 บาท
เรือสุพรรณหงส์
เรือ 70 บาท
อันนั้นอะไรนะมิ่งมงคล
จ้า70 บาท
นั้นหนูลืมชื่อพี่แมว
70 บาทเท่ากันค่ะมาด้านนี้จ้ะ
อันนี้จะเป็น เบญจกาย
นางยักษ์เบญจกายนะคะ70 บาทค่ะ
ไอ เรือพระนารายณ์ค่ะพี่แมว
เรือพระนารายณ์70 บาทมาต้นนี้ค่ะ
ไอทองประกายแสด
70 บาทค่ะ
กิรินี
นางคีรินีเทวี70 บาทนะคะนี่นะคะเป็นบอนสีสวยๆบ้านพี่พรทิพย์นะคะ
ค่ะ
FC ชอบต้นไหนราคาเท่าไหร่ดูซ้ำแล้วดูอีกรอบนึงนะคะโทรหาพี่พรทิพย์นะคะจะส่งวันไหนคะ
จะส่งวันเสาร์ค่ะพี่แมว
นี่นะคะจะส่งวันเสาร์เนาะวันนี้ป้าแมวขอสวัสดีไปกับบอนสีสวยๆบ้านพี่พรทิพย์นะคะวันนี้ที่รีบเลยพรทิพย์ป้าแมวจะรีบไปวัดอีกวันหนึ่งนะคะ
ค่ะ
FC ก็โมทนาบุญกับป้าแมวด้วยนะคะ ขอบคุณ FC ทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ